ในประวัติศาสตร์มนุษย์ มีบางวันที่แม้โลกยังหมุนตามปกติ แต่ลมหายใจของผู้คนทั้งโลกกลับสะดุดพร้อมกันโดยไม่รู้ตัว วันหนึ่งในเดือนตุลาคมปี 1962 คือหนึ่งในวันเช่นนั้น วันที่เพียงการกดปุ่มเดียว อาจทำให้เมืองใหญ่ทั้งโลกหายไปในเสี้ยววินาที และทำให้มนุษยชาติเหลือเพียงเถ้าถ่าน หลังสงครามโลกครั้งที่สองโลกถูกแบ่งเป็นสองขั้วอำนาจ อเมริกาและโซเวียตต่างหวาดระแวงซึ่งกันและกัน ทุกการเคลื่อนไหว ทุกการทดลองอาวุธ คือประกายไฟที่อาจจุดสงครามนิวเคลียร์ได้ตลอดเวลา ความกลัวนี้ค่อยๆ ก่อตัว จนกระทั่งมันระเบิดขึ้นที่เกาะเล็กๆ ใกล้แผ่นดินอเมริกา หลังฟิเดลคาสโตรขึ้นสู่อำนาจ คิวบาเลือกยืนข้างโซเวียต เพื่อเอาชีวิตรอดจากแรงกดดันของอเมริกา แต่การเลือกครั้งนั้นนำพายักษ์ใหญ่อีกตนเข้ามาใกล้ชายฝั่งอเมริกาในระยะไม่ถึง 150 กิโลเมตร ระยะที่ขีปนาวุธนิวเคลียร์สามารถยิงถึงวอชิงตันภายในไม่กี่นาที เครื่องบิน U-2 ของอเมริกาถ่ายภาพฐานยิงขีปนาวุธโซเวียตในคิวบาได้อย่างชัดเจน เมื่อภาพถูกนำไปให้ประธานาธิบดีเคนเนดีดู ห้องทำงานทั้งห้องเงียบงัน ไม่มีใครต้องอธิบายว่ามันหมายถึงอะไร เพราะมันคืออาวุธล้างโลกที่กำลังถูกตั้งไว้หน้าประตูบ้านอเมริกาเอง สองฝ่ายขู่ตอบโต้กันทุกลมหายใจ เรือรบโซเวียตมุ่งหน้าสู่คิวบา เรือรบอเมริกาบิดล้อมเกาะ ทหารนับแสนถูกเตรียมพร้อมรบ คลังนิวเคลียร์ทั้งสองประเทศถูกยกระดับสู่สถานะที่พร้อมยิงทันที โลกทั้งใบต้องมองด้วยความหวาดหวั่น ไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้เช้าจะยังมีพรุ่งนี้อยู่หรือไม่ ท้ายที่สุด ผู้นำทั้งสองฝ่ายเลือกสติเหนืออารมณ์ เคนเนดีและ Khrushchev เจรจาลับ ยอมถอยคนละก้าว อเมริกาเอาขีปนาวุธออกจากตุรกี โซเวียตถอนขีปนาวุธออกจากคิวบา ภายในค่ำคืนเดียว โลกทั้งใบโล่งอกพร้อมกันเหมือนเพิ่งรอดจากหุบเหวแห่งความตาย วิกฤตขีปนาวุธคิวบาสอนเราว่า บางครั้งสงครามไม่ได้เริ่มเพราะความเกลียดชัง แต่เริ่มเพราะความกลัวที่ไม่ได้ถูกพูดออกมา และสันติภาพก็ไม่ได้เกิดจากผู้นำที่แข็งแกร่งที่สุด แต่เกิดจากผู้ที่รู้จักถอยเพื่อรักษาชีวิตของคนทั้งโลก ประวัติศาสตร์วันนั้นจึงไม่ใช่เรื่องของอาวุธ แต่เป็นเรื่องของสติที่ช่วยโลกทั้งใบเอาไว้